ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง AUTO SMARTPHONE ของคุณ วันนี้เราจะพาคุณย้อนเวลากลับไปสัมผัสกับสมาร์ทโฟนที่เคยเป็นตำนานของวงการถ่ายภาพมือถือ นั่นคือ Nokia Lumia 1020 ที่เปิดตัวในปี 2013 และยังคงเป็นที่กล่าวถึงถึงวันนี้ ด้วยกล้องความละเอียด 41 ล้านพิกเซล และเทคโนโลยี PureView ที่ล้ำสมัยมาดูกันว่าทำไม Lumia 1020 ถึงยังคงเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าจดจำจนถึงปี 2026 Nokia Lumia 1020 ไม่ได้เป็นเพียงสมาร์ทโฟนธรรมดา แต่เป็นการปฏิวัติวงการถ่ายภาพมือถือ ด้วยกล้องหลังความละเอียด 41 ล้านพิกเซลที่ใช้เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่เศษ1ส่วน1นิ้ว และเลนส์ Carl Zeiss ที่ให้ภาพคมชัดและสีสันสดใส แม้ในสภาพแสงน้อยเทคโนโลยี PureView ที่ใช้การ Oversampling ช่วยให้ภาพที่ได้มีความละเอียดสูงและลดสัญญาณรบกวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การถ่ายภาพด้วย Lumia 1020 เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจด้วยแอปพลิเคชัน Nokia Pro Camera ที่ให้คุณปรับตั้งค่าต่างๆ เช่น ISO ความเร็วชัตเตอร์ และสมดุลสีขาวได้อย่างละเอียดทำให้คุณสามารถถ่ายภาพในสไตล์ของตัวเองได้อย่างมืออาชีพ แม้ว่า Lumia 1020 จะเปิดตัวมานานแล้วแต่ก็ยังคงมีความน่าสนใจในด้านการถ่ายภาพ ด้วยความสามารถในการซูมแบบ lossless และการถ่ายภาพ 2 ภาพพร้อมกันในความละเอียด 5 ล้านพิกเซล และ 38 ล้านพิกเซลทำให้คุณสามารถเลือกภาพที่ดีที่สุดได้อย่างง่ายดาย ในด้านการออกแบบ Lumia 1020 มาพร้อมกับดีไซน์ที่เรียบง่ายและทันสมัย ตัวเครื่องทำจากพลาสติกโพลีคาร์บอเนตที่มีความทนทาน และมีให้เลือกหลายสีเช่นดำขาวและเหลืองเพื่อให้เข้ากับสไตล์ของผู้ใช้ แม้ว่า Lumia 1020 จะไม่รองรับการขยายหน่วยความจำผ่าน microSD และมีหน่วยความจำภายใน 32 กิกะไบต์แต่ก็ยังคงเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไป และมีระบบปฏิบัติการ Windows Phone 8 ที่มีความเสถียรและใช้งานง่าย สำหรับผู้ที่สนใจ Lumia 1020 ในปี 2026 อาจพบว่าอุปกรณ์นี้ยังคงมีความน่าสนใจในด้านการถ่ายภาพ แม้ว่าจะมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยกว่า แต่ Lumia 1020 ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่เน้นการถ่ายภาพคุณภาพสูง สรุปแล้ว Nokia Lumia 1020 ยังคงเป็นสมาร์ทโฟนที่น่าจดจำด้วยกล้องที่มีความละเอียดสูงและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย แม้ว่าจะเปิดตัวมานานแล้วแต่ก็ยังคงมีความน่าสนใจในด้านการถ่ายภาพ และเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่เน้นการถ่ายภาพคุณภาพสูง หากคุณชื่นชอบการถ่ายภาพและต้องการสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถด้านนี้ Nokia Lumia 1020 ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในปี 2026 นี้